กาฝากตอนอวสาน กิ่งฟ้ากาฝากตอนอวสานจะเป็นเช่นไร ทีมงานบ้านสีชมพูคุณหนูรักแท้ภูมิใจจะเสนอ ฉากแรกจูงมือจูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับพระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดี รำไพไม้หอมพร้อมด้วยวันวิสาพรน้ำเพชร ในบทบาทของคุณพระประธาน และคุณหญิงวิมล
คุณพระปัญหา นึกแล้วเป็นห่วง ทั้งเรื่อง เมียหลวง เมียน้อย
เมียน้อยยังแตกต่างหน่อยคุณพ่อ
โถลูกจ๋า อย่างงอนสิลูก เจ้าอย่าเพิ่งท้อ คิดท้อถอย พ่อจะช่วยเต็มร้อย ลูกสะใภ้
จะนั่งก็คิด นอนก็คิดนี่ดวงจิตสับสน ต้องนอนร้องไห้หลายคนแต่จะไม่ยอมทนสุดท้าย
พ่อจะลุ้นหนุนหลัง คอยแล เจ้าไม่ ต้องแค กลัวใคร
พ่อ ฉันไม่ได้กลัวหรอกเจ้าค่ะแต่มันอึดอั้นตันใจเหลือเกิน
อะไรล่ะลูก
พ่อ พ่อก็รู้อยู่ ขุนกำพลน่ะให้หนูเป็นเมียน้อย เป็นเมียน้อยเขาไม่พอ จะต้องยอมให้ผัวเนี่ย มองข้ามหน้าข้ามตาไปจะทำอะไรไม่เห็นแก่หน้าอีฉันบ้างเลย
วิมล ถึงเจ้าเนี่ยจะเป็นเมียน้อยแต่เจ้ารู้ไหม ภายในใจของพ่อเนี่ยร้อนยิ่งกว่าเจ้าอีกเพราะพ่อนี้ทั้งเกลียดทั้งชัง อีกิ่งซะยิ่งนะ พ่อเนี่ยไม่อยากมันไว้ในบ้านเราของเราเลยลูก
พ่อพูดจริงเหรอคะ
เป็นความจริงเจ้าพอมีวิธีไหมพ่อนี่รังเกียจมันที่สุด
วิธีน่ะมันไม่ยากแต่ถ้าอีฉันไม่มนทำอะไรไปแล้วคุณพ่อต้องรับปากนะว่าจะต้องหนุนหลังพี่มนต์
วิมล พ่อพูดคำไหนคำนั้นพ่อนี่เป็นผู้ใหญ่หัวสองสิง ฟังพ่อนะวิมล เจ้า จะทำยังไงก็ได้ที่อยากให้อีกิ่งอยู่บ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องห่วงพ่อคุณพระบรรหาร จะคอยหนุนหลังช่วยเจ้าเอง
ขอบคุณมากเจ้าค่ะ มึงจะไม่ยอมให้มันด่านหน้ากูไปได้นานหรอกอี อ่ะมาพอดี
อ้าวคุณหญิงหวัดดีจ้ะ
ไหว้พระ มึงเป็นลูกน้องเก่าของพ่อกูใช่ไหม
แน่นอน
อ่ะ ไหนๆมึงก็มาแล้วกูมีงานชิ้นโบแดงให้มึงหน่อย
เอาสิคุณหญิงจะงานอะไรฉันก็ทำหมดแหละตอนนี้ฉันกำลังเดือดร้อน
แต่ว่า เพิ่งออกมาจากคุกถ้ามึงอยากได้เงินตั้งตัวสักก้อนหนึ่งมึงทำงานชิ้นสำคัญให้กูแต่มีข้อแม้อยู่ว่าหากมึงทำงานนี้ได้กูจะให้เงินไปตั้งตัวแต่ถ้ามึงทำพลาดมาเมื่อไหร่นั่นก็ความตายของมึงเหมือนกัน
เอาฉันรับงานนี้
อ่ะ กูเกลียดผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอีกิ่ง เป็นเมียของขุนกำพลอีกหนึ่งคนมันเป็นเสี้ยนหนามตำใจของกูทุกวันนี้ขุนกำพลไม่เคยมาหากูแม้แต่วันเดียว กูต้องการให้มึง ทำยังไงก็ได้ เพื่อให้ทุกคนคิดว่ามึงเนี่ยเป็นชู้ของอีกิ่ง ส่วนเรื่องขุนกำพลไม่ต้องห่วงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกูเดี๋ยวกูจะพาขุนกำพลไปหามึงกับอีกิ่งที่ห้องเอง
ได้เลยคุณหญิง จะยังไงก็แล้วแต่ฉันจะทำงานนี้ให้สำเร็จแล้วคอยดูฉันได้เลยว่าฝีมือของฉันเนี่ยไม่พลาดแน่นอน
ไว้เจอกันแล้วกันนะ
แผนการร้ายของวิมลเริ่มต้นขึ้นแล้วท่านผู้ชมณห้องส่วนตัวของกิ่ง วันเวลาผ่านไปบัดเดี๋ยวนี้กิ่งได้ให้กำเนิดลูกชาย บทบาทการแสดงของนางเอกน้องสแตมรุ่งดาราครับ ในบทบาทของแม่กิ่ง เหตุการณ์เป็นเช่นไรกิ่งฟ้ากาฝากภูมิใจเสนอ
ลองนะลูกนะ ต้องนั่งลมลอน นอนไม่ หลับ หัวใจ กระสับ กระส่าย ต้องนั่งมองโลกที่ร้องไห้ เจ้าเป็น อะไร ไปดี
ต้องทน ความเศร้าเขาความสุข ไปเสียทุกทุกนาที อย่าร้องนะลูกนะ วันนี้เจ้าเป็นอะไรเจ้างอแงจังเลยลูก อย่าร้องนะ เป็นอะไร วันนี้ก็ให้นมกินแล้ว ทำไมลูกยังร้องไม่หยุด เป็นอะไรลูก อย่างงอแงสิ เดี๋ยวพ่อเจ้าก็มา
อีกิ่ง ลูกมึงเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมร้องเอะอะไปหมดนะ
พี่ ลูกฉันร้องไม่หยุดเลย ฉันแปลกใจจังเลยพี่
แล้วมึงได้หลับได้นอนบ้างหรือยังเนี่ย
ฉันยังไม่ได้พักผ่อนเลย
เอางี้เดี๋ยวมึงเอาลูกไว้ที่กูแล้วกัน
ฉันฝากพี่ได้ใช่ไหม
พักผ่อน เออนะมึงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูดูแลเอง
ฉันยังไม่ได้พักผ่อนเลยฉันขอนอนก่อนนะ
เออเก่ง ปิดหน้าตรงหน้าต่างปิดประตูให้มันดีล่ะ
ได้จ้ะ
เออกูไปก่อน
ขอบคุณมากนะพี่ก๊อฟ จะนอนพักซะดีกว่า ลูกงอแง ขอนอนสักพักหนึ่งก็คงจะหายดี
ด้วยความเหนื่อยอ่อนของแม่กิ่ง จึงนอนพักณห้องส่วนตัว
ถ้าจำไม่ผิด
ได้สนมรับงานมาครับท่านผู้ชม
อยู่หลังนี้แน่นอนแม่นางกิ่ง เจ้ามึงไม่เห็น บันไดอยู่ไหนเนี่ย
ค่อยๆแย้มดูครับท่านผู้ชม
อยู่ข้างในจริงๆด้วย คราวนี้แหละฉันไม่พลาดแน่
ใช้ยาสลบเป่าไปภายในห้องจนกิ่งนั้นหลับไป
น่าจะหลับแล้ว ฉันขอถือวิสาสะเข้าไปด้านในเลยแล้วกัน
เปิดห้องคงไม่กิ่งเข้าไปสู่ภายด้านใน
แม่นางกิ่ง แม่กิ่ง แม่กิ่งจ๋า หลับสนิท
วิ่งบนพาตัวกำพลมาที่ห้องของแม่กิ่งท่านผู้ชม
คุณพี่ ตายแล้ว
พี่นี่คิดถึงจังเลย
วันวันนึงจะทำแต่งาน กลับมาจากงานก็จะนอนอย่างเดียวเลยไม่รู้อะไรบ้างเหรอ
ช่วงนี้พี่มีธุระอะไร ในยามนี้ในยามวิกาลพี่อยากจะพักผ่อนตัวพี่บ้าง
คุณพี่ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องสำคัญดิฉันวิมลก็จะไม่ลากคุณพี่ลงมาถึงเรือนล่างหรอกที่สำคัญแล้วนะรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยเมียที่รักนักรักหนาไม่เก่งเนี่ยมีชู้
จะพูดอย่างนี้หมายความว่าเช่นไร
เอ้าจะหมายความ
จะมาใส่ร้ายกันแบบนี้ไม่ได้
จะใส่ร้ายได้ยังไงคุณพี่ไปทำงานทุกวี่ทุกวันคนที่นอนแทนคุณพี่ก็คือลูกน้องของคุณพ่อ แอบได้เสียเป็นชู้กันคุณพี่ไม่รู้เหรอเอ้าถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรลองเข้าไปดูแล้วกันและจะหาวิฉันมีเตือน
ถ้าหากพี่ออกมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เจ้าพูดเจ้ากับพี่เห็นดีกันแน่
ไม่กิ่งจ้า
แม่กิ่ง
พี่นี่คิดถึงเจ้าทุกวัน
แม่กิ่ง
ใจนะที่รอ
แม่กิ่ง แม่กิ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างประจักษ์เต็มสองตาของคุณกำพล
หลบฉันได้ด้วยไง
น้ำเอ่ยน้ำใจยิ่ง เมื่อน้ำกิ่งบนใบบัว ปีศาจหน้าหวาดกลัว ยังไม่เท่าลมเจ้าลวง ทิ้งเก่าเอาผัวใหม่
นี่มันอะไรกัน
ยอมทอดกายไม่เห็นห่วง
มีเรื่องอะไรกัน
เมียทำเจ็บ ช้ำสวงน้ำตาลวงใจสั่นรัว ทะเลไม่อิ่มน้ำยิ่งใจสามไม่อิ่มผัว เหมือนบึงไม่อิ่มบัว ยิ่งใจชั่วไม่อิ่มชาย เหมือนฟ้าไม่อิ่มดาว เหมือนป่าเขาไม่อิ่มไม้
กิ่งมีเรื่องอะไรกัน
เหมือนเชื้อไม่อิ่มไฟ
พี่
เปรียบใจเจ้าเขาตำลา น้ำลึกพอยังได้ แต่น้ำใจมึงลึกกว่า เหวลึกเหลือขนา ยากกำหนดเกินกฎเกณฑ์ ใจนางนั้นลึกซึ้ง สุดยังถึงใครจะเห็น เชื่อคำต้องลำเค็ญ ไม่ว่าเว้นเป็นเสียใจ ยาคมว่าคมเด็ด บ่อละเพชรเขายังกินได้ คมคนคมจนตายเชื่อไม่ได้น้ำใจคน ผูกวัวและผูกควายผูกเชือกใหญ่มักได้ผล
ก็มีชู้ไง
จะผูกใจ
ไม่จริง
ไม่ให้สน ยากเหลือล้นคนมันดอกเอ่ย
กิ่งไม่ได้ทำ
ชาติชั่ว
ตายแล้ว
คุณกำพล
บัตรสีบัตรถลอกไปหมดเลย
กิ่งกิ่งไม่ได้ทำกิ่งไม่รู้เรื่อง
จะไม่ได้ทำได้ยังไง เห็นตำตาไม่พอ ยังทิ้งหลักฐานเอาไว้อีกเนี่ย
พี่กำพล
คุณพ่อ
คุณพ่อ
เสียงอะไรเอะอะโวยวายกลางค่ำกลางคืน
ตายแล้ว ตายแล้ว พ่อขาบัตรบัตรสีบัตรถลอกไปหมดเลยแม่กิ่งค่ะแม่กิ่งมีชู้
กอดเมียฉันสิ ไม่จริง
ชู้วิ่งหนีไปไม่พอนี่ ทิ้งเกิบเอาไว้ด้วยค่ะพ่อ
ตายแล้วคุณพระช่วย กำพล
คุณพ่อ
โถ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 
นี่มันเรื่องอะไรกันครับคุณกำพล
ลูกชายของพ่อ
ไอ้ก๊อฟ ก็แม่กิ่งของมึงไง เล่นชู้ เอาผู้ชายเข้าบ้านกูอย่างนี้หมายความว่าเช่นไร
ผมไม่เชื่อ กิ่งผมเลี้ยงมากับมือ
พี่
ผมรู้นิสัยน้องผมดีว่าน้องผมเป็นยังไง
เฮ้ย
นอกเสียจากจะมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีน้องผมเท่านั้นแหละ
แล้วใครจะใส่ร้าย
หรือมันไม่จริงล่ะ
ก็ไม่จริงนะสิ
แล้วคุณนายรู้ได้ยังไงว่าไอ้กิ่งมีชู้อะ
อ้าว ก็กูเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับผัวไม่ค่อยมาหากู กูก็เดินกูไปเรื่อยเปื่อย
ไอ้คนที่เป็นชู้อาจจะเป็นชู้คุณนายเองก็ได้หรือเปล่า
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟ พวกมึงเนี่ยนะ อย่ามาใส่ร้ายเมียของกู ถึงเมียน้อยกูจะตอแหลแค่ไหน
หืม
แต่เธอก็ยังมีความดี ถ้าไม่งั้นกูจะไม่เห็นด้วยสองตากูเหรอ
ใช่
ว่าแม่กิ่งคบชู้สู่ชายแบบนี้
ไม่จริง
จริงเหรอกี้
กิ่งไม่ได้ทำจริงๆเชื่อเมียสักนิด กิ่งไม่ได้ทำ
ผมก็มั่นใจเขาว่าน้องผมไม่ได้ทำ
ใช่
ถ้าหากพวกมึงมั่นใจ ว่าอีกิ่งมันไม่ได้ทำ แต่มันคัดค้านด้วยสายตาของกูหลวงกำพล ฟังกูและปฏิบัติตาม นับจากวันนี้เป็นต้นไป บ้านหลังนี้ก็ไม่ต้อนรับ คนที่คิดคดกบฏต่อใจกู มึงออกจากบ้านกูไป ไป
คุณก็ว่า
แต่เดี๋ยวคุณพี่
ไปจริง ในเมื่อเขาไล่มึงกับกูก็ไม่ต้องอยู่กันแล้ว
ไปพี่ก็ไปไปด้วยกันหมดเลยไม่ต้องอยู่
ไป
พี่ ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ
ไปหมดไม่ต้องอยู่
ช้าก่อน
เรียกทำไม
อะไรล่ะลูก
ไล่ไปแล้วนี่ ไล่ไปแล้วให้มันไปสิ
ไล่กันมันไปนี่สิลูกหยุดก่อนอีอ้วน
พี่มด
ใจเย็นๆลูกหนู
ทำไมมึงทำไมมึงทำไม
เออลูกหนูใจเย็นๆลูก
แม่ ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
มันทำก่อน
ใจเย็นๆลูกหนู อย่าใจร้อน
แม่กิ่งมันทำชั่วเพียงคนเดียวเท่านั้น ยังไงซะสายเลือดก็คือสายเลือดของกู เอาเจ้าแดงให้กูซะ และส่วนมึงจะไปไหนก็ไป
ฉันเป็นคนอุ้มท้องมา ฉันไม่ให้
เอาลูกมาให้กับฉัน
ฉันบอกว่าไม่ให้
เอาลูกมาให้กับฉัน
ฉันไม่ให้
เอามา
ยื้อแย่งลูกเอาไว้เลี้ยงเองนะท่านผู้ชม
สะใจไหมอีดอก
เฮ้ย จะพูดอะไร อย่าลืมว่าบ้านหลังนี้ใครใหญ่ มึง ฟังไว้นะ ลูกชายกูไล่พวกมึงออกไปแล้ว ถ้าพรุ่งนี้เช้า กูเห็นพวกมึงอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็
ทำไมเห็นอยู่แล้วมึงทำไม
กู
มึงมามึงมามึงมา
จะให้ลักยมลุงโซมึง
แล้วจบกูไม่กลัวหรอกค่ะ
อ่าดูความน่าสงสารแม่กิ่งท่านผู้ชม
ดีแล้วจริง ปล่อยลูกอยู่กับขุนกำพล เอาไปมึงกับกูก็ลำบากพออยู่แล้ว
แต่นั่นมันลูกฉัน
อย่าเอาเด็กไปลำบากด้วยเลย ไป ในเมื่อเขาไล่ก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
จ้ะ
ไอ้เชิดไอ้ชิด ไป
จะไปไหนล่ะ
ไปตายเอาดาบหน้าเว้ย
พ่ออยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
เหตุการณ์เป็นเช่นไรชมผลงานการแสดงครับพบกับดาวร้ายจอมโหดโอ๊ตโพเท แต่งหน้าเทรนใหม่ทุกคนไม่จำเป็นไงล่ะ หล่อไหมล่ะ น้องพระที่นั่งวังนา สิ่งที่ตัวข้าหมายปอง เก่งเกินใคร ได้ของของ เพราะมันสมอง กระยิม เพราะว่ามันสมอง กระยิม เมื่อยามมีทองต้องกำชับจะมอบเพลงดาบให้ชิม เหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันนี้ ตั้งแต่แสงสุริยาสักหน้าเป็นลูกฟ้าพระบาท ในประเทศออกจากแผ่นดิน กลับมาไอ้ฟ้าสถานกับในประเทศไม่ให้ขึ้นเฝ้าไปเวลาเจ็ดวัน กลับไปบ้านไม้เจ้าอีกิ่งทำเมียแต่ก็ไม่สำเร็จไอ้คุณกับคนมาคว้าเอาไว้อีก แต่ยามนี้สิ่งที่น่าดีใจ แผ่นดินวังหน้า ฉันสามารถที่ทำหน้าได้สำเร็จ ไอ้ฟ้าสถานถูกฉันตลบรังเป็นที่เรียบร้อย แต่สิ่งที่ยังค้างคาใจนั่นคือความแค้น แสงสุริยา เป็นบุคคลสำคัญหนึ่งที่ทำให้กูต้องอัปยศอดสู วันนี้กูจะล้างความอัปยศด้วยตัวกูเองสั่งทหารวังหน้า เดินทางเข้าสู่วังหลวงกูจะก่อการกบฏต่อมัน ว่าด้วยคำสัตย์อัตรสกูขอกระบฏชิงบัลลังก์ วิมาธิวาสไม่พลาดหวังกูคงในนั่ง ตีขิม ถ้าหากจะเล่น การเมืองเราก็ต้องเรียนเรื่องหมากรุก แล้วมาวางหมากกันให้สนุก แล้วหาทางบุกนิ่มๆทั้งมาเม็น หุ่นโคน จะไม่ให้โดน รุกขาดถ้าหากมันเดิน แตกขาดเฮ้ยต้องหาทางฟาดมันให้อิ่ม ถ้าหากมันหยุด แล้วแย่ถ้าหากมันแย่เราอย่าให้เร็วรอตั้งท่าตาสุดท้ายเพื่อเดินเบียงายเข้าทิม เอามาไปลุกแล้วกูบุกในเนื้ออย่าให้มันเหลือตาริม อยู่ณแผ่นดินวังหลวงครับ พบกับพระเอกน้องมาร์ค รักในใจดีครับรับบทบาทเป็น องค์กษัตริย์แสงสุริยา เหตุการณ์ที่ไหนเราชมผลงานการแสดงครับ
พระจอมบดินทร์ เป็น พิภพ บวงราชเคารพ รักใคร ยศศักดิ์ไม่เสื่อม ความเลื่อมใส พระถือวินัยหนักแน่น เป็นจอมบดินทร์ เป็นพระเด็จ ไปทางทั่วเขต ดินแดน
ทำไมทำสีหน้าแปลกใจอย่างนั้นล่ะแสงสุริยา
เจ้าบังอาจนะ ยังคิดกล้ามาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า มีสิ่งเห็นเป็นประการใดธุระใดสำคัญจงแจ้งข้ามาเถิด
ที่มาในยามนี้มีบางอย่างจะแจ้งให้ฟัง ฟ้าสถานพระอนุชาคงจะแปลกใจ ว่าทำไมครั้งนี้ถึงไม่มาด้วย คงจะแปลกใจใช่หรือไม่เราแสงสุริยา
เจ้าจำไม่ได้งั้นเลย เราให้ขุนกำพล ได้สักหน้ารอยพระบาทบนใบหน้าท่าน ยังไม่มีกล้าและยางอาย มาขึ้นเฝ้าข้าอีกได้ยังไง
ขอบใจนะที่ยังไม่ลืมสิ่งนี้ ที่กูกลับมาก็เพราะสิ่งนี้ เพราะยามนี้วังหน้า กูยึดอำนาจจากฟ้าสถานนี่สำเร็จ แล้วที่กูกลับมาวังหลวง ก็เพื่อเป็นกษัตริย์แทนมึง
บังอาจ